สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการติดตั้งบอร์ด BMS นะครับ ขนาด 16S นะครับ 48 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ พร้อมด้วยสายแพนะครับ แบตลูกนี้นะครับก็เป็นแบตที่อัปเกรดขนาดขึ้นมานะครับจากของเดิมนะครับมีขนาดครึ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้เอาไปใช้กับรถโซนิกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ วันนี้มาเพิ่มขนาดให้เขามีแอมป์ที่มากขึ้นนะครับก็เลย ต้องมาทำการติดตั้งบอร์ด BMS ใหม่นะครับแล้วก็ได้โอกาสที่จะทำเป็นคลิปให้กับมือใหม่ที่สนใจจะทำการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมใช้เองนะครับ ครับก็ ก่อนจะไปติดตั้งนะครับมาแนะนำให้มือใหม่นะครับ รู้จักกันก่อนนะครับ สายแพนะครับชุดนี้เขาเรียกว่าสายแพมีทั้งหมด17เส้นนะครับ รวมเส้นสีดำนะครับ เส้นสีดำชื่อของเขาก็คือ B ลบนะครับแล้วก็เส้นสีแดงทั้ง16เส้นก็จะมีชื่อดังต่อไปนี้นะครับก็คือ B1 ถึง B16 นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือบอร์ด BMS นะครับ วิธีการติดตั้งสายนะครับ สายสีดำนะครับเริ่มจากสายสีดำชื่อของเขาคือ B ลบนะครับจะไปต่อกับขั้วลบในเซลล์ลูกที่1นะครับ แล้วก็เส้นสีแดงทั้ง16เส้นนะครับจะไปต่อกับขั้วบวกทั้ง16เซลล์นะครับเส้นสีแดงนะครับจะไม่มีการไปต่อกับขั้วลบโดยเด็ดขาดนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับมารับชมกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจาก B ลบนะครับ จะทำการติดตั้งเส้น B ลบที่ขั้วลบนะครับ เวลาทำการบัดกรีนะครับ ต้องระวังนะครับเพราะตัวแรงนะครับเขาเป็นโลหะ อาจจะเกิดการช็อตได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ระวังนะครับ วิธีการบัดกรีนะครับก็แล้วแต่คนถนัดนะครับบางคนก็ใช้ปลายนะครับบางคนก็ใช้เหมือนที่ผมใช้นะครับ แต่ไม่ต้องไป ซีเรียสนะครับวิธีการ2อย่างนี้นะครับทำยังไงก็ได้ครับให้สายไฟติดนะครับ มีลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ต่อไปนะครับ เริ่มจากเส้นสีแดงเส้นที่1นะครับก็จะเป็น B1 นะครับ B1 นะครับ มาเชื่อมกับ ขั้วบวกนะครับ เวลาบัดกรีก็ต้องสังเกตด้วยนะครับว่าตะกั่วของเขา เกาะดีหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เส้นสีแดงเส้นที่2ก็คือ B2 นะครับ ก็คือลูกนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น B3 ลูกนี้นะครับ ต่อไปนะครับ B4 เส้นนี้นะครับ ก็คือลูกนี้นะครับ ต่อไป B5 นะครับ ก็คือลูกนี้นะครับ ต่อไป คือ B6 นะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ มือใหม่ทุกคนนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดต่อผิดพลาดมานะครับก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็นับทวนใหม่ได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียส เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือบอร์ด BMS ของเราก็จะไม่เสียหายด้วยนะครับแล้วก็ตัวบุคคลเองหรือตัวเราเองก็จะได้ปลอดภัยจากการ ติดตั้งบอร์ดด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 และ B7 นะครับเดี๋ยวผมจะนับที่สายแพรก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 โอเค B7 ถูกต้องครับ B7 ต่อไปนะครับ B8 นะครับ B8 ก็คือลูกนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น B9 นะครับ B9 นับนะครับนับที่สายแพรเพื่อความถูกต้องความมั่นใจนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็เส้นนี้คือ B9 โอเคถูกต้องนะครับ B9 B9 ก็คือลูกนี้นะครับ ต่อไป B10 นะครับ 10 11 12 13 14 15 16โอเคถูกต้องนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็คือลูกนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เพื่อความมั่นใจ นับได้เลยครับ ไม่ต้องอายใครครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน ให้ต่อบ่อยๆเก่งแล้วก็ค่อยว่ากัน ต่อไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 B11 นะครับต่อไป11 12 13 14 15 16โอเคถูกต้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ก็คือลูกนี้นะครับ คลิปนี้ก็ จะแนะนำสำหรับมือใหม่ผู้ที่สนใจนะครับสำหรับมืออาชีพแล้วก็ ไม่มีปัญหาในการติดตั้งสายแพรของ บอร์ด BMS อยู่แล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 B12 นะครับ12 12เส้นนี้นะครับ
บอกเดี๋ยวจะตาก็ได้มันก็ยื่น
ต่อไปนะครับ B13 B13 ก็คือก้อนนี้นะครับ 13 13 เส้นนี้นะครับ 14 15 16 โอเคถูกต้องครับ13 เรียบร้อยนะครับต่อไป เป็น B14 14 เส้นนี้นะครับ ก็คือก้อนนี้นะครับ14ต่อไปนะครับก็คือ B15 B15 นะครับ เส้นนี้นะครับ ก็คือก้อนนี้นะครับ B15 ต่อไปนะครับ B16 เส้นสุดท้ายนะครับ ก็คือก้อนนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทั้ง16เส้นนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการ เสียบขั้วสายแพเข้ากับบอร์ด BMS นะครับแต่ก่อนทำการเสียบนะครับ ให้มือใหม่ ทุกคนนะครับ ใช้มิเตอร์วัดโวลต์ก่อนนะครับ ว่าโวลต์ที่ออกมาจากขั้วสายแพนะครับ ออกมา ถูกต้องหรือเปล่าครับ วิธีการวัดโวลต์นะครับ ให้เอาขั้วลบของมิเตอร์นะครับ จิ้มเข้าไปที่ช่อง B ลบนะครับก็คือสายสีดำนะครับ แล้วก็ขั้วบวกของมิเตอร์นะครับจิ้มไปในช่องสีแดงทั้ง16เส้นนะครับหรือ16ช่องนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ โวลต์ที่ขึ้นที่หน้าจอนะครับจะต้องเพิ่ม ช่องละ3โวลต์โดยประมาณนะครับ หรือ3โวลต์กว่าๆนะครับ ผมจะทำการวัดนะครับช่องที่1นะครับ 3.2 นะครับ B2 ครับ 6.5 B3 ครับ 9.6 B4 ครับ 12.8 B5 ครับ 16.0 B6 ครับ 19.2 B7 ครับ 22.5 B8 ครับ 25.8 B9 29.1 B10 32.4 B11 35.5 B12 38.7 B13 41.9 B14 45.1 B15 48.4 B16 51.7 ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับถือว่าต่อถูกต้องนะครับ สามารถทำการต่อ ขั้วสายแพเข้ากับบอร์ด BMS ได้นะครับ แต่ถ้าวัดแล้วนะครับที่มิเตอร์ขึ้นเครื่องหมายลบนะครับแสดงว่าต่อผิดนะครับให้ไปเช็คใหม่นะครับก่อนที่จะมาทำการต่อสายแพนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อสายแพให้ ทุกคนได้ดูนะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ วิธีการเสียบนะครับ ต้องเสียบให้ถูกด้านนะครับ เพราะว่าถ้าเสียบผิดด้านนะครับก็จะทำให้บอร์ดตัวนี้นะครับเกิดการช็อตและเสียหายได้นะครับวิธีสังเกตนะครับ ที่ตัวบอร์ดเองนะครับเขาจะมี สัญลักษณ์อยู่นะครับ ขั้วลบขั้วบวกนะครับ เส้นสีดำนะครับก็คือฝั่งขั้วลบนะครับ ต้องเสียบให้ถูกด้านนะครับแต่ถ้าเส้นสีดำมาอยู่ฝั่งขั้วบวกนะครับ ช็อตทันทีนะครับทำให้บอร์ดตัวนี้เสียหาย ทันทีนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนทำการเสียบนะครับผมจะหาจุดติดตั้งก่อนนะครับ ว่าจะตรงไหนดีนะครับ ผมก็ได้ทำการเก็บ สายแพนะครับแล้วก็ได้ทำการ ติดตั้งบอร์ด BMS เข้ากับแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการบัดกรี เส้น B ลบก็คือเส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีฟ้านะครับ ผู้สนใจมือใหม่ หลายคนนะครับยังสงสัยอยู่นะครับว่า เส้นไหนนะครับที่เขาเอาไปต่อกับขั้วแบตเตอรี่นะครับ เส้นสีฟ้านะครับก็คือเส้น B ลบนะครับ จะเอาไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับขั้วลบนะครับ ส่วนเส้นสีดำนะครับ จะเอาไปใช้งานนะครับ ครับมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ส่วนตัวบอร์ด BMS นะครับ ก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการนะครับ แล้วก็คิดว่าใช้งานได้สะดวกนะครับ เพราะว่าจะมีผลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้ง ไม่ตรงที่นะครับ ส่วนสาย BMS สีฟ้านี้นะครับ เส้นของเขาก็จะหนาก็จะค่อนข้างที่จะบัดกรียากนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อมั่นใจว่าตะกั่วแข็งตัวแล้วนะครับ ก็ ทำการปล่อยมือได้เลยนะครับ ครับ หลังจากที่ผมได้ทำการบัดกรี สาย B ลบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมาทำการเสียบสายแพรนะครับ หันให้ถูกด้านนะครับ แล้วก็ให้มั่นใจก่อนนะครับ ถึงจะทำการเสียบได้นะครับ ครับผมก็ได้ทำการเสียบสายแพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการวัดโวลต์อีกครั้งนะครับ ว่าโวลต์ที่ออกจาก ตัวบอร์ด BMS ออกมาเท่าไหร่นะครับ วิธีการวัดนะครับก็คือเอาขั้วลบของมิเตอร์มาจิ้มกับ สายสีดำนะครับ แล้วก็ขั้วบวกของมิเตอร์นะครับ มาจิ้มกับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ โวลต์ที่ออกมานะครับ ก็จะเป็น 51.7 ตรงกันนะครับ ก็ ออกมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าต่อถูกต้องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือสอบถามมาได้นะครับ หรือท่านใดสนใจที่จะสั่งแบตเตอรี่ลิเธียมประกอบนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเรื่องราคาหรือเรื่องต่างๆได้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็มาพบกันในการต่อบอร์ด balance นะครับ 16S นะครับ 48 โวลต์เช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ